นี่ ยาเซโย เดี๋ยวเราจะมาสอนภาค 2 นะครับ ภาค 2 ต่อไปเราจะทำ เอ้ย ไม่ใช่ผิดอัน อันนี้เหยียบอันนี้ได้ไหม เออ อันที่สองก็คืออันนี้ อย่างแรกเราก็สร้างอันนี้ก่อน ก็คือสร้างไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวอันล่างค่อยมาทำ คือจริงๆ มิ้นดู iPad อยู่ข้างๆ ก็เลยจะไม่ได้สลับหน้านะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ หมาป่า ปึ๊บ หน่อย ทำไมมันคัดลอกไม่ได้ อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ค่าทีหลัง แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ ตรงนี้ อัตราการเกิดของหมาป่า อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ต่อไปอันนี้ ผิดอันอีกแล้ว อัตราการตายของหมาป่า ปึ๊บ อันนี้คืออัตราการตายของกวาง ปึ๊บ ต่อไปอัตราการเกิดของกวาง ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะโยง ปึ๊บ อันนี้ อันแรกที่เราจะโยง จะเปลี่ยนลูกศรเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตรงกลางตรงนี้จะเขียนว่าการเกิดของกวาง ปึ๊บ วางปั๊บ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ อันนี้จะเขียนว่าการตายของกวาง ปึ๊บ วางปั๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม เราทำไอ้สีฟ้าให้หมดก่อน ปึ๊บ นี่ ถ้าจะกลับก็เปลี่ยนตรงนี้ ปึ๊บ ต่อไปเป็นการเกิดของหมาป่า ปึ๊บ ลงมา การตายของหมาป่า ปึ๊บ ปุ๊บ นี่เสร็จแล้วใช่ไหม สีฟ้าปุ๊บ ต่อไปเราจะทำสีเทา เรากดลิงก์ พอลิงก์เสร็จปุ๊บ เรากดทำอันนี้ก่อน ปุ๊บ โยง ไอ้ลิงก์ไม่ต้องทำอะไรนะ เราจะกดตรงนี้ ถ้าจะกดให้มันโค้งเรากดชิป กดตรงนี้ค้างใช่ไหม เอา ปึ๊บ มันจะโค้งงี้ กดชิปครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะมีปุ่มๆขึ้น ปึ๊บ นี่ชี้ยัง ต้องชี้ให้มันตรงกับอันนั้นนะ ถ้าไม่มั่นใจก็ชี้ใหม่ เนี่ย อย่างเงี้ย ให้มันขึ้นสีเขียว แต่คือเมื่อกี้มันชี้ไม่โดนใช่ปะ ก็เลยคิดว่าไม่มั่นใจว่ามันตรงหรือเปล่า ต่อไปก็ชี้ตรงนี้ปุ๊บ กดชิปปุ๊บ มันจะโค้ง แต่คืออันเนี้ยของอาจารย์อะ เขามีลูกศรสองอัน คือไม่รู้ ก็กันผิด เราก็ชี้สองอันตามเขา ปุ๊บ จบ เห็นไหม ต่อไปเขาชี้อันนี้มาตรงกับอันนี้ ปุ๊บ ตรงแล้วเนาะ อันนี้มาหาอันนี้ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้มาหาอันนี้ ทำอะไรก่อนอะไรหลังมันไม่ได้มีผลนะ ตึ๊บ กดชิป เอ้ย เอ้ย กดอะไร เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ อ๋อ โอเค โค้งปุ๊บ หากใครไม่มั่นใจ สอบถามนุกนิกได้ค่ะ นุกนิกทำเป็นสุดๆ ปุ๊บ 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 ครบหรือยังเนี่ย อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ ตึ๊ดตึ๊ด ห้า โอเค คิดว่าครบแล้ว พอครบแล้วปุ๊บ เราก็มาทำค่าต่อเลย อันนี้ กวางเริ่มแรก คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ ก็ 150 นี่ คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้กวางเริ่มแรก แล้วต่อไปก็เป็นหมาป่า หมาป่าเริ่มแรก 100 เอ๊ะ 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 เอา 100 ปุ๊บ ต่อไปอัตราการเกิดของกวาง อัตราการเกิดของกวางคือ 0.16 ใส่ 0.16 อุ๊ย เขาไม่มีหน่วยมาให้ เขาไม่มีหน่วยมาให้ แสดงว่าไม่ต้องใส่หน่วยมั้ง อันนี้ การเกิดของกวาง เขาบอกว่าการเกิดของกวางคือเอาอัตราการเกิดของกวางเนี่ย ไปคูณกับกวาง ปุ๊บ ลงมาการตายของกวาง ไม่ใช่อันนี้ เขาบอกว่าการตายของกวาง เท่ากับอัตราการตายกวางคูณกวาง คูณกวาง ปุ๊บ จบ ต่อไปอัตราการเกิดของหมาป่า อัตราการเกิดของหมาป่าคือ นี่อันนี้ 0.001 คูณกับน้องกวาง ปึ๊บ จบ อันนี้เราทำอย่างอัตราการตายของกวาง อัตราการตายของกวางคือ ศูนย์ จุด ปึ๊บ 03 ตัว 8 คือถ้าไม่อยากเปลี่ยนหน้าก็ดูตามนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามิ้นเปลี่ยนหน้าไม่ไหวแหละ แล้วก็หมาป่า ปุ๊บ อือฮึ ต่อไปเป็นอันนี้ การเกิดของหมาป่าก็จะเป็นอัตราการเกิดคูณกับหมาป่า แต่อันนี้น่าจะคูณหมดเลย เพราะว่ายังไม่เห็นอันอื่น แล้วก็อัตราการตายของหมาป่าก็จะเป็นอัตราการตายคูณกับหมาป่า ปึ๊บ อันสุดท้ายเป็น อ๋อ อันนี้การตายของหมาป่า ต่อไปอัตราการตายก็จะเป็น อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ของหมาป่าเท่ากับ 0.1 0.1 ใช่ไหม ปึ๊บ จบ อันนี้ 0.16 อันนี้เกิด อันนี้ตาย ปุ๊บ หากไม่มั่นใจก็เซตดูอีกทีนึงได้ครับ แล้วเขาบอกว่าตั้งค่าการวิเคราะห์ เป็นเวลานี่ 100 ปี เราก็ไปตั้งค่า setting วิเคราะห์ อ่ะ เขาบอก 100 อันนี้ปีอยู่แล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยน ปุ๊บ ดูดิรันได้ไหมอ่ะ อุ้ย รันได้ เอาแล้วทำไมไม่เหมือนกับของนุกนิกอะ Help me please. แป๊บ โอเค คือคิดว่าถูก เพราะว่าทำตรงกับข้าวฟ่าง
เขาเชื่อว่าถูก
เออตัวเองไม่ต้องอวยเขาตัวเองอยู่เฉยๆก็จะพูดว่า ชมก็ไม่ได้
อืมทำแล้วดัง
ตัวเองเขาอัดคลิปอยู่นะ ว้าวนี่คิดว่าถูก เชื่อมั่น เพราะว่าตรงกับข้าวฟ่าง แต่นุ้งนิกบอกว่าเดี๋ยวนุ้งนิกลองทำให้ใหม่ ก็รอดูว่าถูกไหม ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วแหละ แค่นี้ อุ๊ยอุ๊ยกดอะไร ก็ ถ้าจะไปดูอันนี้กดอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม คือข้าวฟ่างบอกว่าใช้แค่กวางกับหมาป่า ใช้แค่โฟ ก็คือกวางกับหมาป่า ก็จะปิดทุกอย่างออกปึ๊บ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  ก็เหลือแค่นี้ปึ๊บปึ๊บ นี่แค่นี้ เราก็แคปปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไป เราก็เปลี่ยนเป็นนี่ อันนี้ก็ใส่ทุกอัน มั้ง คิดว่า นี่ มันก็ใส่ทุกอัน แล้วก็ดาวน์โหลด ก็เสร็จแล้ว แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย <laughs>